สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมโอ้วันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ สวยๆทุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่ baby แล้วก็ไม่นั่นนะคะนี่โอ้โหนี่นะคะท่านผู้ชม นี่สวยเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ กล้องไม่ได้ซูมนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นขายด้วยความจริงเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้ซูมกล้องนะป้าแมวซูมไม่เป็นนะจ๊ะ นี่นะเดี๋ยวป้าแมวก็จะพามาดูบอนสีทีละกระถางไล่ไป เรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์พี่นกน้อยก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ โทรได้ทั้งสองเบอร์ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว กล้องพี่แมวมันเปิดแฟลชเลยหรือเปล่า ไม่ได้เปิดนะ ค่ะเอามาเริ่มอยู่ที่ธาตุบางแก้วเลยท่านผู้ชมค่ะธาตุบางแก้วหน้าสวยๆเลยนะคะนี่กัดสีสวยๆแบบนี้เลยจ้ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เป็นธาตุบางแก้วนะคะ กระถางเท่าไหร่เอ่ยธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้ว350ค่ะ
ค่ะ350 บาทมีทั้งหมด4กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมด4กระถางนะคะธาตุบางแก้วเนาะอันนี้สวยนะติดปลายใบติดด่างมาหน่อยนึงเนาะธาตุบางแก้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
ค่ะพี่
มี4กระถางนะคะท่านผู้ชมธาตุบางแก้วมี4กระถางนะจ๊ะอันนี้เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะ
จ้ะมี2กระถางจ้ะกระถางละ
100 บาท
100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมกระถางละ100
ค่ะ
บาทนะ
ค่ะ
แล้วต่อมาต้นนี้ล่ะ
ต่อไปเป็นบอนเก่านะคะบอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะมี2กระถาง
จ้ะ จ้ะ
ค่ะราคา150 บาทค่ะ
150 บาทจ้ะ
ค่ะ
ต่อมาจ้า
ต่อไปเป็นทับทิมบุรพาค่ะ
จ้ะ
150 บาทค่ะ
ทับทิมบุรพา150 บาทจ้ะต่อไปด้านสีเหลือง
สีเหลืองอันนั้นเป็นเหลืองสดุดีค่ะ
ๆจ้ะ
150 บาทค่ะ
จ้ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะสองกระถางใหญ่นะคะเป็น เกตจุรามณีค่ะพี่
จ้ะ
กระถางละ200 บาท
สีแดงนะ
ใช่
จ้ะเกศจุลามณีสีแดงๆนะ
เกต ใช่ค่ะพี่
จ้ะ
200 บาทค่ะกระถาง
ต่อมาเป็นสีชมพูจ้ะสองต้น
สีชมพูเป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้เป็นต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็ให้ที่150ค่ะพี่
150 บาทนะคะท่านผู้ชมพูดดังๆนะเครื่องนี้มันต้องเสียงดังเข้าไปด้วยเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องนั้นไง
อืม
ค่ะลูกไม้สีชมพูนะคะท่านผู้ชมจ๋า
ลูกไม้ชมพู150ค่ะ
จ้ะต่อมาจ้า
ต่อมาเป็น วาสุกรีค่ะพี่150 บาท
จ้า
ค่ะ
มาแก้วก่อน
มาแก้วมาแก้วมีสองหน้านะคะหน้าขาวกับหน้าแดงเนาะหน้าแดงจะเป็นต้นนี้
จ้ะ หน้าแดงต้นนี้
จ้า
จ้ะ
150 บาทค่ะ
จ้ะหน้าขาวก็150 บาทนะจ๊ะมีสองกระถางนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้บางใหญ่ค่ะ
จ้ะ
บางใหญ่ก็วันนี้ให้ไป150 บาท
จ้ะ
ค่ะ
โอ้ยอดมงกุฎด่างสวยๆเลย
ยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎมีกระถางเดียวนะคะวันนี้ปล่อยที่350 บาทค่ะ
จ้ะตอนนี้ล่ะเทพเทวฤทธิ์หรืออะไรเนี่ย
เทพเทวฤทธิ์ค่ะพี่
เท่าไหร่เอ่ย
เทพเทวฤทธิ์นะคะวันนี้นะคะปล่อยที่450 บาท
จ้ะ
ค่ะ
ต่อมาเป็นนางรากสดป้ายสวยๆค่ะ
นางรักสดก็มีกระถางเดียวนะคะ
จ้ะ
วันนี้ปล่อยที่450 บาทเหมือนกันค่ะ
150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม โอ้ยต้นนี้ล่ะเนี่ยลืมบอกเลย
เมืองใหม่
จ้ะ
ค่ะเมืองใหม่150 บาท
เมืองใหม่150 บาทมี 2กระถางนะคะ
ค่ะ
FC ที่เคารพนี่นะคะมี2กระถางนะ
ค่ะ
แล้วต่อมาเป็นพรหมพิมาน
อันนี้ ค่ะพรหมพิมานนะคะอันนี้ขอ300ค่ะ
กระถางละ300 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อมาต้นนี้เรียกว่าเงินหนา
เงินหนานะคะสวยค่ะใบสวยมี2กระถางนะคะ
จ้ะ
ขอกระถางละ200 บาทจ้ะ
200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ200 บาทเนาะ
ค่ะ
โอ้โหปลาวุ้นจิ้นไซส์ใหญ่มาแล้วค่ะ
ปองจิ้นไซส์ใหญ่นะคะ200ค่ะ200 บาท
200 บาทเนาะ
มี2
แล้วริมสุดท้าย2ต้น
เป็นทรัพย์เศรษฐีค่ะพี่
จ้ะ
ทรัพย์เศรษฐีให้100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชมต่อมาต้นนี้จ้า
ค่ะ ต่อมาต้นนี้เป็นพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ ให้ไปนะคะ 250ค่ะ
จ้ะพระโมคคัลลาอยู่ในพุทธประวัตินะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะสีมหาโพธิ์
สีมหาโพธิ์ค่ะพี่มีต้นเดียวนะคะต้นนี้ขอ200 บาท
จ้ะ200 บาทนะคะท่านผู้ชมสีมหาโพธิ์นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ต่อมาต้นนี้จ้า
เหลืองวันชนะค่ะ เหลืองวันชนะก็ยังอยู่ที่150 บาทค่ะ
จ้ะ 150 บาทสวยๆเลยกัดสีสวยๆเลยนะจ๊ะโอ้ยอันนี้มายิ่งสวยใหญ่เลยเดี๋ยวป้าแมวพามานี้
ค่ะ อันนี้มี1 2 3 4กระถางนะคะ
อะไรเอ่ย
อันนี้เรียกว่าสีเบญจรงค์ค่ะพี่
จ้ะ
กระถางละ200 บาท
200 บาทท่านผู้ชมค่ะเขาจะ
สีเบญจรงค์
นี่นะคะเขาจะกัดมาไปกัดไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมมี 4กระถางเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะมีสี่กระถางค่ะพี่
ด้านในล่ะ
อันนั้นเป็นไก่อัมพันธ์
ก่อนไก่อำพันต้นนี้
ก่อนไก่อัมพันธ์อันนั้นเป็นพญาขอม พญาขอมนะคะ200 บาทค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ไก่อำพันจ้ะ
ไก่อัมพันธ์นะคะ150 บาทค่ะพี่
จ้ะแล้วข้างๆไก่อำพันเหมือน
เมือง เมืองใหม่
พระนครหรือเปล่า
อ่ะพระนครพี่ขอโทษทีพระนครนะคะพระนครหนูปล่อยที่100 บาท
จ้ะกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
สวยๆเลยนะป้าแมวไปหยิบไม่ถึงเนาะเพราะมันอยู่ไกลเนาะ
ค่ะพระนคร
นะต่อมาเป็นอะไรนะ
หริภุญชัยค่ะพี่หริภุญชัยนะคะเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะขอที่200
หาริพุน จ้ะ
บาทค่ะ
จ้ะ
แสงประภัสสร
จ้ะ
200 บาทค่ะ
แล้วนี่แหละเนี่ยไปป้ายเนี่ยสวยๆเลย
เท้าลำไพค่ะเท้าลำไพป้าย
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะท้าลำไพ
200 250ค่ะวันนี้ให้250
250 บาทมี 2กระถางนะคะ
ค่ะ
FC นี่นะคะ250นะ
ใช่ ไซส์ใหญ่ค่ะวันนี้
โอ้ยนี่ก็สวยจ้ะนี่อะไรเอ่ย
My Love นะคะอันนี้ My Love
จ้ะ
ค่ะชื่อน่ารักมี3กระถาง
จ้ะ
ขอกระถางละ200 บาทค่ะ My Love
จ้ะกระถางละ200 บาทเนาะมาด้านนี้จ้ะเป็นกาบสวยๆเลยจ้ะ
ค่ะ เทพโสธร
จ้ะ
เทพโสธรมีอยู่2นะคะ
จ้ะ
200 บาทค่ะ
ค่ะกระถางละ200 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมต่อมานี่กัดสีสวยๆเลยชินบัญชรจ้ะ
ใช่ ชินบัญชรไซส์นี้นะคะ ขอ250ค่ะ
250 บาทมี3กระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต่อมาเป็นนางรากสดลุ้นป้ายจ้า
ชินบัญชร นางลากสดลุ้นป้ายมี1 2 3 4
จ้ะกระถางเท่าไหร่จ้า
150 บาทจ้ะ
กระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะนางรากสดแล้วก็มีจันนายจันหนวดเขี้ยวจ้ะ
จ้ะ ค่ะ ในจานมี2กระถาง
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
ขอที่150ค่ะ
ค่ะนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยเขาจะสวยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะกัดใบ ก้านใบเขาจะเป็นออกแดงๆนะคะขอบก็จะเป็นริ้วเขียวๆนะคะท่านผู้ชมนายจันหนวดเขี้ยว150 บาทใช่ไหม
150ค่ะพี่
จ้ะ ต่อมาเป็นอัมพร
อัมพรหนูให้ไปที่100 บาท
จ้ะกระถางละ100 บาทเนาะ
ค่ะ
แล้วริมสุดท้ายใบสีชมพูน่ะ
ใบสีชมพู อะไรนะพญาพันทองพี่
พญาพันทองค่ะท่านผู้ชมค่ะเท่าไหร่เอ่ยพญาพันทอง
ค่ะเหลือกระถางเดียว 150 บาทค่ะ
ค่ะพญาพันทองที่ติดคู่กับพระนครนะคะ
ค่ะ
150
ใช่ค่ะพี่ 150 บาท
จ้ะ แล้วข้างๆพญาพันทองล่ะ
มหาชนกค่ะ
จ้ะ
มหาชนก150 บาท
จ้ะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้ก็เป็นสุดปรารถนานะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้นะคะสุดปรารถนาจ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ ไซส์ใหญ่ สุดปรารถนาวันนี้ขอ150 บาท
150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ150
ไซส์ใหญ่
บาทสุดปรารถนา แล้วอันนี้อะไรเนี่ยสวยๆจ้ะเทพธงซานเท่าไหร่เอ่ย
เทพเทพทรงทานค่ะพี่แมว เทพทรงทานนะคะ
จ้ะ
วันนี้ให้ไป150 บาท
150 บาทนะคะท่านผู้ชม
เทพทรงทาน
ท่านผู้ชมอยากเห็นว่าความสูงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็วิดีโอคอลหาพี่นกน้อยได้นะจ๊ะท่านผู้ชมป้าแมวรับรองว่าต้นไม้ สูงและใหญ่ไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมค่ะต้นไม้นะคะสวยๆทุกต้นนะคะท่านผู้ชมต่อมาต้นนี้จ้า
อันนี้ เหมือนกับ เพชรชมพูพี่
จ้า
มีกระถางเดียว นะคะ150ค่ะ
150 บาทนะคะท่านผู้ชมเพชรชมพูนะคะ
เพชรชมพู
ต่อมา
ต่อมา
มงคลทรัพย์
มงคลทรัพย์นะคะวันนี้ให้100
จ้า
บาทจ้ะ
ค่ะมงคลทรัพย์100 บาท
ค่ะ
แล้ว
เจ้าจักรพรรดิ
จ้ะ
100 บาทค่ะ
100 บาทเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างก็100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมแล้วอันนี้ใบกลม
ค่ะ ค่ะพี่ กระบี่ค่ะจังหวัดกระบี่
ๆจ้ะ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะ
ค่ะ
มาด้านนี้เลยท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมนี่เป็นฟอร์มกอชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อ ค่ะ มีชื่อนายเมืองนะคะในเมืองมีสอง
นายเมืองฟอร์มกอเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ ขอที่200 บาทค่ะ
กระถางละ200 บาทท่านผู้ชมคุ้มมากนะคะนายเมืองนะคะ 200 บาทนะมี
ในเมือง ค่ะมีสองกระถาง
2ฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมี2กระถางนะ
ค่ะ
กระถางละ200 บาทถือว่าคุ้มนะคะ200 บาทเนาะ
อือฮึ
แล้วต่อมาด้านนี้จะอู้ใบกลมสวยจังเลยชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้ชื่อจังหวัดสงขลาค่ะ
จังหวัดสงขลาท่านผู้ชมนี่นะคะจังหวัดสงขลา
ค่ะใบใหญ่ใบกลม
จ้ะ
ค่ะกระถางละ150 บาทค่ะ
150 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าโอ้โหสวยๆทุกกระถางเลยนะสงขลาแล้วนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นจังหวัดศรีสะเกษค่ะมีกระถางเดียว
จ้ะ
ค่ะก็ไปที่150 บาทเท่ากัน
150 บาทนะคะท่านผู้ชมจังหวัดศรีสะเกษนะ
ค่ะ ค่ะ ต่อที่นกสุดแสวงค่ะพี่
นก จ้ะ
นกสุดแสวงก็150 บาท
150 บาท
ค่ะ
ด้านริมนู้น
เทพธิดาเทพธิดา200
จ้ะ
บาทค่ะ
200 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะกัดสีแล้ว
ต่อมาเป็นนาลีบุรพาป่ะ
ใช่
โอ้โหป้ายสวยๆเลยเท่าไหร่จ๊ะ
นาลีบุรพานะคะ ขอที่250 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะคะ ดูความสูงเขานะ
ค่ะ
เกือบ ไม้บรรทัดค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ประมาณไม้บรรทัดนะคะ ความสูงนะ
ค่ะ
250
250 บาทค่ะพี่
จะมี2กระถางนะคะ นาลีบุรพาป้ายสวยๆแบบนี้นะ แล้วชายชนแล้วจ๊ะ
ค่ะ ชายชน200 บาทค่ะพี่
200 บาททุกกระถางท่านผู้ชม รีบมาเลยโอ้ยแดงสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแดงสวยๆนะคะ
200
หลอดใหม่ก็แดง แดงทุกต้นนะคะท่านผู้ชมป้ายทุกต้นเลยนะ
200 ค่ะ
ต่อมา ทีมสุดท้ายเขาเขียวก่อนใบเขียวก่อน
สุดท้ายทศกัณฐ์ค่ะ
จ้ะ
ทศกัณฐ์150 บาท
150 บาท ต่อมาเป็นนางเกาสุริยา
ค่ะ นางเกาสุริยา100 บาท
จ้ะ
ค่ะแล้วก็
หนุมานจองถนนก่อน
หนุมานอันนี้สมิงพระรามนะคะพี่แมวใช่ค่ะเนี่ยนี่สมิงพระรามนะ
อ๋อเหรอ เหมือนหนุมานเนี่ยเท่าไหร่จ๊ะ
สมิงพระรามหนูขอที่150ค่ะ
จ้ะสมิงพระราม150 บาทนะคะ FC ที่เคารพทุกท่านนี่นะคะ
ค่ะ
สวยๆนะคะ อันนี้ก็ยาวเกือบถึงไม้บรรทัดนะคะ ความสูงเกือบไม้บรรทัดนะจ๊ะ
ใช่ ไซส์ใหญ่
ต่อมาเป็นปลาบูค่ะ
นี่นางสุชาดา
นางสุชาดาหรือโอ้ป้าแมวก็ผิดอีกแล้ว
สุชาดา <laughs> ไม่เป็นไรพี่
ค่ะนางสุชาดา
นางสุชาดา150 บาท
150 บาทมี2กระถางเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะแล้วต่อมาเป็นอันนี้ล่ะ
ค่ะพี่ อันนี้เป็น ไก่ฮาวาย
จ้า
ไก่ฮาวายมีหนึ่งกระถาง
จ้า
ค่ะปล่อยที่150 บาท
จ้า
ค่ะ ไก่เมลีไก่เมลีวันนี้ปล่อยที่100
จ้า
บาทค่ะ
100 บาทนะคะ ไก่เมลีมี3กระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ต่อไปเป็นนางสวาหะไซส์ใหญ่ๆเลย
ค่ะนางสวาหะเหมือนเดิมนะคะกระถางละ100
จ้า
บาทค่ะ
จ้าด้านใน
ค่ะ กุมภกัน
ใช่เลย
กุม ในสุดใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะพี่ 100 บาท
อ่ะ 100 บาท
อ่า
หนุมานเข้าเฝ้า
อนุมานเข้าเฝ้านะคะอยู่ที่100 บาทหมดเลย
100 บาท อมพระพาก็100
ค่ะ
บาทเนาะ
ใช่ค่ะให้ 100ค่ะ
จ้ะ แล้วต่อมาเป็นมนต์สวรรค์จ้ะ
มนต์สวรรค์
โอ้สวยจังเลย
โอ้ย
มนต์สวรรค์นี่เป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะฟอร์มกอเท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ต้นหนึ่งแต่ต้องเอาไปลุ้นกันนะนี่พี่นกน้อยไม่รู้กระถางนี้เท่าไหร่
อืม อันนี้150
150 บาทแล้วต้นเดียวแล้วจ้ะ
ค่ะ ต้นเดียวหนูให้100
100 บาทความสูงไม้บรรทัดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะไซส์ใหญ่
นี่นะคะ
ค่ะพี่
ต่อมาด้านนี้จ้า
ด้านนี้เป็นนายทองแก้วค่ะ
ค่ะในทองแก้ว
นายทองแก้วมีสองกระถางค่ะพี่แมว
ค่ะ
ค่ะกระถางละ200 บาท
จ้ะ
ค่ะ
ติดมาเลยหนู
ติดมาเลยนี่เป็นเท้าลำไพแดง
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่กระถางนะคะ
จ้ะ
เท้าลำไพแดง100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชมเท้าลำไพแดง100 บาทนะจ๊ะนี่นะสวยๆมี4กระถางจ้ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้
อันนี้เขาเรียกว่านางฟ้าแต่เขาไม่ป้ายถ้าเกิดเขาป้ายเขาจะเป็นอัปสรสวรรค์ค่ะ
นางฟ้า ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะนางฟ้า
100 บาทค่ะพี่
จ้ะแล้วกระถางนี้ รัศมีเงินป่ะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทค่ะ
รัศมีเงิน100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาเศรษฐีสุพรรณจ้า
เศรษฐีสุพรรณนะคะ150 บาทจ้ะ
จ้ะ 150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ150 บาทมี2กระถางนะจ๊ะ อุ้ยต่อมาเป็นพันดาวกัดเม็ดสีสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม
พันดาว
มีอยู่4กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมี4กระถางนะป้าแมวเลี้ยงให้ดูนะนี่ไซส์เขาแบบนี้นะคะ ไม่ได้ นี่นะคะ กัดเม็ดสีขนาดนี้แล้วเท่าไหร่จ๊ะ
พันดาว150 บาทจ้ะ
150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
ค่ะ
แล้วก็จอมทัพล่ะ
อันนี้
ใช่ไหม
ลาหู
ลาหูอมจันทร์
ลาหูค่ะใช่พี่เป็นอะไรนะตับพุทธประวัติอะ
จ้ะ
ลาหู
เท่าไหร่เอ่ย
นะคะลาหูหนูปล่อยที่150 บาท
ป้าแมวก็ขายเป็นจอมทัพไปหมดแล้ว
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นลาหูนะคะ
แต่เท่าไหร่นะ150 บาท
ค่ะปล่อยที่150 บาทค่ะพี่
ท่านผู้ชมก็ได้ของป้าแมวไปก็เป็นลาหูอมจันทร์ก็มีนะคะท่านผู้ชมหยิบ
หนึ่งมีห้ากระถาง หนึ่ง
ลาหู
ใช่ลาหูพี่
จ้ะ
ลาหู
150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ
อุ้ยต่อมาเป็นฮองเฮาค่ะท่านผู้ชมขาฮองเฮานะคะเท่าไหร่เอ่ย
ฮองเฮา ฮองเฮา ฮองเฮามีสามสี่มีห้ากระถางนะคะ
จ้ะ
ขอกระถางละ150บาท
นี่นะคะฮองเฮานะคะท่านผู้ชมสวยๆ150
ค่ะ
บาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
จ้ะ ต่อมาด้านนี้จ้า
บางใหญ่ค่ะพี่บางใหญ่150 บาท
บางใหญ่เขากัดสีสวยนะเนี่ย 150 บาทนะจ๊ะกระถางที่ป้าแมวจับนะท่านผู้ชมจ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้จ้ะ
ด้านนี้เป็นบอลเก่าบอลเก่าแบบ ไม่ทราบชื่อพี่บอลเก่ามีสามกระถางนะคะ150
จ้ะ
บาท
จ้ะ
ค่ะ บอลเก่าไม่ทราบชื่อ
เดี๋ยวป้าแมวบอกให้ป้าแมวก็เลยเหมือนกันแต่มันเยอะเนาะชื่อบอลเนาะ
ค่ะ
จ้ะกระถางนี้จ้ะเทพอักษราด่างสวยๆแบบนี้เลย
เทพอัศรานะคะกระถางนี้ขอ350ค่ะพี่
กระถางนี้350 บาทนะคะ FC มี2กระถางนะเดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูนะ
ค่ะ
กระถางนี้เท่าไหร่เอ่ย
กระถางนี้400 บาทค่ะ
400 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
เทพอัศรา
ด่างสวยๆเลยนะจ๊ะนี่ จ้ะ ต่อมาค่ะ
ต่ออันนี้เป็นซูสีไทเฮาค่ะพี่
จ้ะ
ซูสีไทเฮาหนูปล่อยที่150เท่ากัน
จ้ะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมมี4 กระถางนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยอันนี้ยิ่งสวยเลย
สุริยะทรงกรด
จ้ะ
วันนี้ปล่อยที่400 บาทค่ะ
เปลี่ยนกระถางได้เลยนะเนี่ยสวย
ค่ะพี่
กระถางละ400 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆเลยนะสุริยะทรงกฎ
สุริยะทรงกรดค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็น
นพเก้า
จ้ะ
นพเก้าค่ะปล่อยที่400 บาทค่ะ
จ้ะ400 บาทนะจ๊ะ
ค่ะ
ชมพูทวีปป้ายสวยๆเลยจ้า
ชมพูทวีปใจนี้ขอ250ค่ะพี่
จ้ะ 250 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะ
ต่อมาด้านนี้ล่ะ
อันนี้เป็นสัจธรรม
จ้ะ
นะคะสัจธรรมอยู่ที่กระถางละ200 บาทค่ะ
จ้ะ200 บาทมี 2กระถางนะคะสัจธรรมนะ
มีสองกระถาง ค่ะ ต่อกันที่เท้ากันทชนนะคะมีสองกระถางกระถางละ200 บาทค่ะ
ค่ะเท้าจันทชนนะคะ
ค่ะ
กระถางละ200 บาทจ้ะ
จ้ะ อันนั้นสาววาลินนะคะ
สาววาลินนะคะท่านผู้ชมไปติดเบียร์ช้างนะคะ
100 บาท
<laughs> สาววาลินกระถางละ100
<laughs>
บาทจ้ะ
ค่ะ
ต่อมาจ้ะ
ตะวันทอแสงค่ะ ตะวันทอแสงกระถางละ150 บาท
จ้ะกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมตะวันทอแสงนะ
ค่ะตะวัน ค่ะค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นหมอยอดเดชนะคะ
จ้ะ
หมอยอดเดชกระถางละ
หมอยอดเด็กเขาป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้ายมาแบบนี้เนาะสวยๆเลยกระถางเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ หมอยอดเดชขอ250 บาท
จ้ะ250 บาทแล้วนี่ล่ะ
ค่ะ หลวงเมธค่ะ
จ้ะ
หลวงเมธขอ300 บาทค่ะ
จ้ะโอ้โหสวยเลยศิลาพุ่มทอง
ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองอันนี้200 บาทค่ะพี่
200 บาทจ้ะเอาต้นนี้จ้ะ
หน้านี้200 บาท ต้นนี้ ต้นนี้เป็นฟอร์มสวยเลยเนาะ ขอ200 บาทเท่ากันเนาะ
ชื่ออะไรเอ่ย
เป็นลูกผสมมาพี่
นี่นะคะท่านผู้ชม200
ค่ะ
บาทนะจ๊ะ
ค่ะฟอร์มนี้ขอ200 บาท
นี่จ้ะนี่จ้ะสวยๆเลย
อันนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะ
จ้ะ
150ค่ะ
150 บาทนะคะท่านผู้ชมจังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นศิลาหุ้มทองเนาะ
หน้านี้จะเป็นหน้า
อันนี้ มีด่างค่ะท่านผู้ชมมีด่างนะคะเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ อันนี้250
250 บาทนะจ๊ะศิลาหุ้มทองนะที่ติดด่าง250
ค่ะ
บาท
ค่ะ
อันนี้ก็250เหรอ
ค่ะ
มี2กระถางนะคะท่านผู้ชม250 บาทมี2กระถางนะ
ค่ะพี่
คุณหญิงทองม้วนจ้ะ
คุณหญิงทองม้วน150ค่ะ
150 บาทอันนี้ล่ะ
ค่ะ ฉลองกรุงนะคะมี3กระถาง150 บาทค่ะ
จ้ะ 3กระถางนะคะ150 บาทฉลองกรุงจ้ะ
อันนั้นเป็นลูกไม้นะพี่
จ้ะ
ลูกไม้100 บาท
จ้ะ100 บาท
ลูกไม้ชมพูค่ะ
ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ เซตนี้เนาะ1 2 3หนูให้กระถางละ100 บาท
ยอดมงกุฎลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ100 บาทนะ
ค่ะมี4กระถาง
มี4กระถางแต่โอ้โหตัวนี้ยิ่งสวยจ้ะ
ค่ะ วิมลสาคร
จ้ะ
วิมลสาคร150 บาทค่ะ
วิมลสาคร150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ศิล
ศิลาหน้าเขียว
าแผงเขียวค่ะแต่เขาจะออกมาเป็นติดด่างแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมีปลายด่างแบบด่างแบบนี้นะ
อือฮึ ค่ะ
เรียกศิลาหน้าทองก็มี
หน้าเขียวนะคะ
จ้ะ แผงเขียวเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชมศิลาแผงเขียว100 บาทนะคะอันนี้อะไรยอดมงกุฎใช่ไหม
อันนั้นเป็นเขาจะมีชื่อว่าเดี๋ยวนะหนูขอดูแป๊บนึงองค์หญิงค่ะองค์หญิงเตือนตาเตือนใจพี่
จ้ะ จ้ะ
มีกระถางเดียวนะคะหนูขอที่200 บาท
จ้ะ
องค์หญิงเตือนตาเตือนใจ
จ้ะด้านนี้จ้ะ
ลูกไม้ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ลูกไม้150 บาท
จ้ะมี4กระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆเลยนะลูกไม้นะ
ค่ะพลอยชมพูฉลองกรุงค่ะผสมกัน
ผสมกันอุ้ยต้นนี้ยิ่งสวยเลย อะไรเอ่ย
อันนี้ ไม่มีชื่อค่ะแต่ว่าสวยสวยมาก
เท่าไหร่จ๊ะ
หนูขอ150
150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้จ้าสวยๆเลย
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์เป็นตับเขื่อนนะคะท่านผู้ชมเป็นตับเขื่อนจุฬาลงกรณ์นะคะ
ค่ะใช่ ค่ะพี่
เท่าไหร่จ๊ะ
กระถางนี้หนูให้ไป150ค่ะพี่แมว
150 บาทนะจ๊ะตับเขื่อนนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตับเขื่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะอันนี้ไก่ตัวงาม
ไก่ ไก่ตัวงาม
เท่าไหร่เอ่ย
ไก่ตัวงามให้ป้าแมวขายดีกว่าป้าแมวชอบขายไก่
ป้าแมวก็ขายแค่50 บาท
<laughs>
ถูกไหมเปล่าขายเท่าไหร่
ป้าแมวหนูขาย70 บาทเนาะขอ70
จ้ะ
บาทแล้วกันค่ะ
ค่ะคุณนกน้อยขาย70 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ70
จ้า
บาทนะ
ไก่ตัวงาม
มาต้นนี้จ้า
ลูกไม้
จ้า
ลูกไม้ค่าบางแก้วนะคะอันนั้น100
จ้า
บาท
100 บาทนะต้นนี้ล่ะ
100 บาทเหมือนกัน
100 บาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือยังอยู่70
จ้า
บาท
70 บาทท่านผู้ชม
ค่ะ
เลยไม้บรรทัดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะพริกกับเกลือนะ70 บาทนะคะเลยไม้บรรทัดไปแล้วนะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่
ต่อมาจ้า
ต่อมาน้ำเมืองนนท์ลุ้นค่ะ
จ้า
น้ำเมืองนนท์ลุ้นกระถางละ100 บาท
จ้ามี3กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะณเมืองนนท์ลุ้นนะมี3 กระถาง
ค่ะ ค่ะ เทพเทวา
จ้า
เทพเทวา100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชมเทพเทวานะ
ค่ะ
มัคควานไหม
ใช่พี่แม่มัคควานมัคควาน100
เท่าไหร่เอ่ย
บาทมีสี่กระถาง
100 บาทนะคะท่านผู้ชมมี4กระถางนะคะ
ค่ะ
อันนี้แหละ
อันนี้เอกราช
เอกราชเท่าไหร่เอ่ยสวยๆจ้ะ100
เอกราชหนูให้100 บาทเหมือนกัน
บาทนะจ๊ะเอกราชนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบอนสีของพี่นกน้อยสวยๆนะคะท่านผู้ชมพี่นกน้อยเขายังมีขุมทองอีกหลายอย่างนะคะวันนี้ป้าแมวไม่ได้ไปถ่ายให้นะคะซึ่งว่าป้าแมวจะรีบไปธุระก่อนเนาะท่านผู้ชมก็สามารถโทรหาพี่นกน้อยได้นะคะมีขุมทองโอ้ยมีหลากหลาย สายพันธุ์เลยนะคะบอนที่ป้าแมวมองดูนะคะท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมก็โทรหาพี่นกน้อยนะคะว่ายังมีอะไรอีกที่ป้าแมวไม่ได้ลง YouTube ให้นะคะ ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะพี่นกน้อยบอกจะหาบอนสีไซส์ใหญ่ๆต้นที่สวยแบบนี้มาขายให้ท่านผู้ชมทุกวันศุกร์นะคะวันศุกร์ของเดือนนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ ป้าแมวฝากเบอร์ของพี่นกน้อยด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชม ค่ะป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีของพี่นกน้อยนะคะวันนี้บอนสีพี่นกน้อยสวยๆต้น เรียกว่าต้นใหญ่ไซส์ใหญ่เลยท่านผู้ชมค่ะเลยไม้บรรทัดไปก็มีประมาณไม้บรรทัดก็มีนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม